ต้นผักหวาน
คนดูแลไม่ไม่ไม่พอเพียง
นี่ครับ
คนดูแลกันตาอาคนเดียว
นี่สวนหลังบ้านชาวไร่
อีกคนเคยทำงานไปทำนา
นี่
อ้าวลุงยังไม่เกษียณนะ
มะละกอ มะละกอ มะกรูด
แต่เกษียณได้ที่เรียนลุงนะ
มะพร้าวนี่ โอ้โห ดั้งเดิมสูงปี๊ด
ลูกเขาเขาที่ไหนวะลูกป้า
นี่ครับ
อืมลูกป้านะ
มะม่วงใหญ่ๆนี่ต้นละมุด
เขาบอกว่าลูกป้าลูกลุงก็ยังเลิกไม่ได้ <laughs> เรียนอยู่อีก
ต้นยังใหญ่เลย
ไม่มีลูกแล้วเขามีครอบครัว
ปลูกประมาณกี่ปีแล้วป้า
ฮะ
ละมุดเนี่ย
ปลูกตั้งแต่ฉันจำความได้
ใหญ่มากเลยเนี่ย
นี่ต้น
โอ้โห นู่นครับ เนี่ย โอ้โห ใหญ่เหมือนต้นทุเรียนเลย นี่เจ้าของ เจ้า เจ้าของป้ามหน่อย อันนี้พานุยุง
ฮะหนองหนองแจง
หนองแจงเนี่ย ตำบลพานุยุง
ตำบลเด่นใหญ่
เด่นใหญ่ โอ้นี่ เอ้า นู่นต้นอะไรนะ มาสั่งไง
มาสัง
อืม เยอะแยะเลย
ให้เขามาโค่นทิ้งนะกว่าจะโค่นทับบ้านนะดิ
อุ้ย
ลมมา
เอา ก็อันนั้นที่ อันนั้นอะไรก็เรียกก็ตัด กิ่งสักครึ่งนึง ทำอ้อย อะไรเนี่ย กี่ไร่เนี่ยป้า สี่สิบ ถึงไหมเนี่ย รอบบ้านเนี่ย
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงหรอกมั้งเลย
อืม
ฮะ ทีเนี้ย ที่ที่วัดรอบบ้านนั้นเท่าไหร่
นี่ นี่นักส่งเสริม
สี่สี่สิบได้มั้งทั้งหมดนะ
ปลูกไว้
นี่น้อยๆนะ
ไว้ให้กระรอกกระแตกินตัวตัวเองได้เอาไปขายมั้งปะเนี่ย
อืมเคยเลยกินยังไม่ก็จะได้กินเลยไม่ทานมัน
มะขามก็ดกมาก นี่บ้านสวน บ้านสวน บ้านก็สวย
นี่นั้นดอกมะพร้าวน้ำหอม
นี่
เออมะพร้าวดกกว่าเลย
มีเลี้ยงหมูด้วยนะ
เลี้ยง
เลี้ยงหมูกี่ตัวเนี่ยป้า
มีสามสิบกว่า
ฮะ สามสิบกว่าตัวเลยไง
อืม
เป็นฟาร์มใหญ่เลยนะเนี่ย
ฟาร์มแล้วก็เล้า
อืม เอาขี้หมูมาใส่เปล่า พืชผักถึงงามเนี่ย โอ้โห นี่ต้นมะเขือพวงสูงท่วมห้องน้ำครับ นี่ ชมพู่ ดอกเต็มเลย
ชมพู่ยังไม่ออก
ออกกิน
เนี่ย ออกเต็มเลยเนี่ย
กระแตกินกันร่วงกันกาดกันมาแล้ว
ยังไม่
อืม
ออกดอกเดียวเนี่ย
ได้กินเลย ตอนนั้นยังไม่ได้
นี่นี่ ก็เกษตรผสมผสานของแท้ มี มีหมู มีไก่
ไก่ไม่มีอ่ะมีแต่งัว
มีงัว แล้วอะไรกัน มีสระเลี้ยงปลาป่ะ เดี๋ยวดูหมูเลย คอกนี้ไงสามสิบตัวหรือคอกไหนมั่ง
นี่แม่แม่มันมีตัวเดียว
เหรอ แล้วอยู่นู่นไงคอกใหญ่อ่ะ
พอไก่โน่นนี่
นี่มะขาม
มันใหญ่ไหม
บ้านสวน เดี๋ยว เข้าพบปะพูดคุยกับชาวไร่ นี่บ้านชาวไร่ นี่ครับ นี่แม่พันธุ์ ลูกหมูจะอยู่ทางหลังบ้าน นี่ แม่พันธุ์ครับ
แต่แต่คนอย่างนี้เพราะว่า
โอ้โห อ่ะนี่ <laughs> เนี่ยเฮ้ยดูดิดูดินี่ ฮะฮะตอนนี้ก่อนนะครับ นี่